นาฬิกาอะตอมมันคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดเวลา โดยอาศัยการสั่นสะเทือนของอะตอมที่อยู่ในระดับควอนตัมเป็นตัวกำหนดความแม่นยำ ซึ่งการทำงานของนาฬิกาอะตอมมันจะพึ่งพาความถี่ในการเปลี่ยนสถานะพลังงานของอะตอม ซึ่งมันมักจะเป็นอะตอมของซีเซียมหนึ่งสามสามหรือว่ารูบิเดียม อะตอมของธาตุเหล่านี้มันมีการสั่นสะเทือนที่คงที่ และสามารถวัดได้อย่างแม่นยำในหน่วยของเวลาที่เล็กที่สุด ทำไมนาฬิกาอะตอมมันถึงมีความแม่นยำที่สุดในโลก ความคงที่ การสั่นของอะตอมในระดับควอนตัมมันจะเกิดขึ้นด้วยความคงที่ที่มาก หากว่ามันไม่มีผลกระทบมาจากปัจจัยภายนอก เช่น อุณหภูมิ แรงโน้มถ่วง หรือว่าความดันที่เปลี่ยนแปลง นาฬิกาอะตอมจะใช้การกำหนดของหน่วยวินาทีในระดับ เอส ไอ ซึ่งกำหนดของการสั่นสะเทือนของอะตอมในซีเซียม หนึ่งสามสาม ค่าความถี่ของมันจะอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองล้านหกแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ รอบต่อวินาที และนาฬิกาอะตอมที่ใช้ในปัจจุบันมันมีความแม่นยำที่สูงมาก มันมีความแม่นยำมาก Optical Elastic Clock มันเป็นนาฬิกาอะตอมในยุคใหม่ที่จะใช้อะตอมของธาตุอื่น เช่น สตรอนเทียม อินเทอร์เบียม เพื่อเพิ่มความแม่นยำของนาฬิกาอะตอมมากขึ้น จนมันสามารถวัดเวลาได้โดยที่มีความคลาดเคลื่อนน้อยมากในระดับพันล้านปี สิบห้าพันล้านปี มันจะคลาดเคลื่อนประมาณหนึ่งวิ หรือว่าบางรุ่นที่พัฒนามาอย่างมาก มันจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ ล้านปี ในการคลาดเคลื่อนแค่เพียงหนึ่งวิ ซึ่งนั่นมันอายุมากกว่าเอกภพของเราที่มีอายุอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดแปด พันล้านปี หลังจากที่เกิดบิ๊กแบงขึ้น และจุดเริ่มต้นของแนวคิดที่จะใช้การสั่นของอะตอมเพื่อวัดเวลา มันได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อนักฟิสิกส์ได้พบว่าอะตอมมันมีการสั่นที่เสถียรมากในระดับควอนตัม ในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า คุณอิซิดอร์ ไอแซค ราบิต นักฟิสิกส์ชาวอเมริกัน เขาได้พัฒนาเทคนิค Atomic Beam Magnetic Resonance ขึ้น มันมีไว้เพื่อศึกษาคุณสมบัติทางควอนตัมของอะตอมและนิวเคลียส ซึ่งเทคนิคนี้จะช่วยทำให้สามารถตรวจจับคุณสมบัติของแม่เหล็กของอะตอมและนิวเคลียสได้อย่างแม่นยำ โดยหลักการทำงานของมันก็คือ อะตอมจะถูกปล่อยให้อยู่ในลำแสงที่เดินทางในสุญญากาศ สนามแม่เหล็กจะถูกใช้เพื่อแยกสถานะของพลังงานของอะตอม ซึ่งสถานะของพลังงานมันจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับโมเมนต์ของแม่เหล็กอะตอม คลื่นวิทยุมันจะถูกใช้ในการกระตุ้นพลังงานของอะตอม ถ้าความถี่ของอะตอมมันได้ตรงกับพลังงานที่จำเป็นในการเปลี่ยนแปลงสถานะ พลังงานมันก็จะถูกดูดซับ เครื่องตรวจจับจะวัดการดูดซับพลังงานและความเข้มข้นของลำแสงอะตอม เพื่อระบุค่าของโมเมนต์แม่เหล็กและคุณสมบัติอื่นๆของอะตอม นาฬิกาอะตอมเครื่องแรกมันถูกใช้ในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ที่ห้องปฏิบัติการที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา พวกเขาได้ใช้อะตอมของแอมโมเนีย แต่ว่ามันยังไม่ค่อยมีความแม่นยำที่สูงมากนัก และต่อมาในปี หนึ่งเก้าห้าห้า นาฬิกาอะตอมเครื่องแรกที่ใช้ซีเซียม หนึ่งสามสาม ได้ถูกสร้างขึ้น ความแม่นยำของนาฬิกาอะตอมเครื่องนี้ ความคลาดเคลื่อนของมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง วินาทีต่อ สามร้อย ปี ในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ความถี่ของอะตอมซีเซียม หนึ่งสามสาม มันได้ถูกกำหนดให้เป็นมาตรฐาน หนึ่ง วินาทีในระบบ เอส ไอ โดยระบุว่า หนึ่ง วินาทีเท่ากับการสั่นสะเทือนของอะตอมซีเซียม ค่าความถี่ของมันจะอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองล้านหกแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ รอบต่อวินาที และหลังจากนั้นนาฬิกาอะตอมได้เริ่มเข้าสู่เชิงพาณิชย์มากขึ้น โดยเฉพาะระบบสื่อสารและดาวเทียม จี พี เอส ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นาฬิกาอะตอมได้ซิงโครไนซ์ระหว่างดาวเทียมและอุปกรณ์พื้นดิน ทำให้สามารถระบุตำแหน่งได้แม่นยำมากขึ้น นาฬิกาอะตอมที่ใช้รูบิเดียมได้ถูกพัฒนาขึ้นในยุคนี้ เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มการใช้งานในอุปกรณ์พกพา ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงยุค สองพัน เราได้มีการพัฒนานาฬิกาอะตอมให้มีการใช้งานดีมากยิ่งขึ้น Hydrogen Maser มันเป็นนาฬิกาอะตอมที่ใช้ไฮโดรเจนเป็นพื้นฐานของการวัด เพื่อเพิ่มความเสถียรของเวลา และในช่วงเวลานี้มันได้มีการเชื่อมโยงนาฬิกาอะตอมเข้ากับเครือข่ายคอมพิวเตอร์และก็อินเทอร์เน็ต ทำให้เวลาของโลกมันแม่นยำมากยิ่งขึ้น ในช่วงทศวรรษที่ สองพันสิบ ถึงปัจจุบัน Optical Elastic Clock ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนานาฬิกาอะตอม โดยจะใช้เลเซอร์ในการวัดความสั่นของอะตอม ซึ่งมันมีค่าความถี่สูงกว่าไมโครเวฟ ทำให้นาฬิกาอะตอมมันมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น และนาฬิกาอะตอมที่ใช้ในปัจจุบันมันมีความแม่นยำที่สูงมาก มันมีความแม่นยำมาก Optical Elastic Clock มันเป็นนาฬิกาอะตอมในยุคใหม่ที่จะใช้อะตอมของธาตุอื่น เช่น สตรอนเทียม อินเทอร์เบียม เพื่อเพิ่มความแม่นยำของนาฬิกาอะตอมมากขึ้น จนมันสามารถวัดเวลาได้โดยที่มีความคลาดเคลื่อนน้อยมากในระดับพันล้านปี สิบห้าพันล้านปี มันจะคลาดเคลื่อนประมาณหนึ่งวิ หรือว่าบางรุ่นที่พัฒนามาอย่างมาก มันจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ ล้านปี ในการคลาดเคลื่อนแค่เพียงหนึ่งวิ ซึ่งนั่นมันอายุมากกว่าเอกภพของเราที่มีอายุอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดแปด พันล้านปี ได้มีการทดลองในการใช้นาฬิกาอะตอม เพื่อใช้ในการทดสอบทฤษฎีของไอน์สไตน์ Time Dilation หรือว่าการขยายของเวลา เวลามันไม่ได้คงที่ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความเร็วและก็แรงโน้มถ่วงที่สังเกตได้ในแต่ละกรอบอ้างอิง Hafele-Keating Experiment ที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งการทดลองนี้มันมีจุดประสงค์เพื่อตรวจสอบว่าการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง หรือว่าแรงโน้มถ่วงที่แตกต่าง จะทำให้เวลาเดินช้า หรือว่าเร็วขึ้นตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์หรือเปล่า พวกเขาได้นำนาฬิกาอะตอมซีเซียมจำนวนสี่เรือนขึ้นเครื่องบิน เครื่องบินบินไปทางทิศตะวันออกหนึ่งรอบ และหลังจากนั้นเครื่องบินก็บินไปทางทิศตะวันตกหนึ่งรอบ และก็ได้เปรียบเทียบเวลาของนาฬิกาอะตอมที่อยู่บนพื้นดิน กับนาฬิกาอะตอมที่อยู่บนเครื่องบิน หลังจากที่เสร็จสิ้นการเดินทาง พบว่านาฬิกาอะตอมที่อยู่บนเครื่องบินที่เดินทางไปทิศตะวันออก มันได้เดินช้ากว่านาฬิกาที่อยู่บนพื้นดิน นั่นหมายความว่านาฬิกาเรือนนี้มันมีความเร็วสัมพัทธ์ที่สูงกว่า และนาฬิกาอะตอมที่อยู่บนเครื่องบินที่เดินทางไปทิศตะวันตก มันได้เดินเร็วกว่านาฬิกาที่อยู่บนพื้นดิน นั่นหมายความว่านาฬิกาเรือนนี้มันมีความเร็วสัมพัทธ์ที่ต่ำกว่า ผลลัพธ์นี้มันได้สอดคล้องกับสิ่งที่ไอน์สไตน์ได้เคยพูดเอาไว้ ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษตามทฤษฎีนี้ในกรอบอ้างอิงของเวลาจะเดินเร็วขึ้นหรือว่าช้าลงเมื่อเราเปรียบเทียบกับกรอบอ้างอิงที่อยู่นิ่ง สำหรับเครื่องบินที่เดินทางไปทิศตะวันออก มันจะเคลื่อนที่ไปในทางทิศเดียวกันกับโลกทำให้มันเพิ่มความเร็วสัมพัทธ์เมื่อเปรียบเทียบกับพื้นโลก และในขณะเดียวกันเครื่องบินที่บินไปทางทิศตะวันตก มันจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ตรงข้ามกับการหมุนของโลก มันจะลดความเร็วสัมพัทธ์เมื่อเปรียบเทียบกับพื้นโลก ดังนั้นเครื่องบินที่บินไปทางทิศตะวันออก ความเร็วสัมพัทธ์เครื่องบินจะสูงกว่า และเวลาจะเดินช้าลง และเครื่องบินที่บินไปทางทิศตะวันตก ความเร็วสัมพัทธ์ของเครื่องบินจะต่ำกว่า ทำให้เวลามันเดินเร็วขึ้น ส่วนสัมพัทธภาพทั่วไป ทฤษฎีนี้ได้อธิบายว่าเวลาในสนามโน้มถ่วงสูง ซึ่งในที่นี้เราจะให้มันเป็นโลก จะเดินช้าลงหากเราเปรียบเทียบกับสนามโน้มถ่วงต่ำ ซึ่งในที่นี้มันคือสถานที่ที่สูงกว่าพื้นโลก นาฬิกาบนเครื่องบินจะอยู่ในระดับที่สูงกว่าพื้นดิน ทำให้สนามโน้มถ่วงมันได้อ่อนแอกว่า ดังนั้นนาฬิกาที่อยู่บนเครื่องบินมันจะเดินเร็วกว่านาฬิกาที่อยู่บนพื้นโลก และเมื่อรวมสองทฤษฎีเข้าด้วยกัน ผลลัพธ์มันก็ได้อย่างที่เราเห็น นาฬิกาอะตอมที่อยู่บนเครื่องบินที่เดินทางไปทิศตะวันออก มันได้เดินช้ากว่านาฬิกาที่อยู่บนพื้นดิน นั่นหมายความว่านาฬิกาเรือนนี้มันมีความเร็วสัมพัทธ์ที่สูงกว่า และนาฬิกาอะตอมที่อยู่บนเครื่องบินที่เดินทางไปทิศตะวันตก มันได้เดินเร็วกว่านาฬิกาที่อยู่บนพื้นดิน นั่นหมายความว่านาฬิกาเรือนนี้มันมีความเร็วสัมพัทธ์ที่ต่ำกว่า